วัสดีค่ะ วันนี้แพรวก็จะพามาอัปเดตนะคะ อาคารพาณิชย์ค่ะ ที่หน้าโครงการสิรัญญาเอเวนิวนะคะ หรือว่าทำเลโซนท่าวุ้งค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็เปิดขายแล้วก็เปิดให้เข้าชมแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้แพรจะพาเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ สำหรับเข้ามาบริเวณด้านในนะคะ ก็จะพบกับห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เพดานก็สูงโปร่งมากๆเลยทำเลตรงนี้นะคะก็ดีมากๆนะคะ ติดในส่วนของถนนใหญ่ด้วยนะคะ เดินทางสะดวกเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะเปิดเป็นธุรกิจเปิดเป็นโฮมออฟฟิศนะคะทำการค้าทำกิจการอะไรเนี่ยก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ในส่วนของบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ เราก็จะมีห้องน้ำรองรับไว้ให้เรียบร้อยค่ะ และเรายังมีพื้นที่รองรับการต่อเติมบริเวณด้านหลังไว้ให้แล้วนะคะ ตรงนี้เลย ค่ะสำหรับขึ้นมาบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะพบกับพื้นที่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เปิดธุรกิจเนี่ยตรงนี้ก็สามารถเปิดเป็น store สินค้าหรือว่าสต็อกสินค้าไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อบริเวณชั้นสามเลยค่ะสำหรับขึ้นมาบริเวณชั้นบนสุดของเรานะคะสำหรับบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยค่ะบริเวณตรงนี้ก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เปิดธุรกิจนะคะอยู่บริเวณชั้นล่างเนี่ยสำหรับบริเวณชั้นบนเนี่ยก็สามารถเป็นที่พักอาศัยนะคะหรือว่าเป็นมุมพักผ่อนได้เลยค่ะแล้วยังจะมีในส่วนของระเบียงด้วยนะคะสำหรับบริเวณชั้นนี้สามารถเป็นกระจกช่องเปิดนะคะสามารถเปิดรับแสงและลมธรรมชาตินะคะได้ตลอดทั้งวันด้วยเช่นกันค่ะและยังมีในส่วนของห้องน้ำรองรับแล้วนะคะตรงนี้นะคะเราก็จะมีการติดตั้งสุขภัณฑ์นะคะรองรับการใช้งานไว้ให้ทั้งหมดแล้วค่ะ ตรงนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอาคารพาณิชย์นะคะจะเปิดทำธุรกิจทำการค้านะคะหรือว่าเป็นโฮมออฟฟิศเนี่ยทำเลตรงนี้ก็เป็นอีกทำเลหนึ่งที่เหมาะมากๆเลยค่ะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถทักมาที่เพจโครงการนะคะหรือว่าติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ